สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเทคนิคปฏิบัติการ GCMS นะครับ ซึ่ง EP นี้นะครับเราจะมาดูวิธีการล้างถัง canister กันนะครับ ว่ามีวิธีการล้างยังไงบ้างนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับลำดับแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนเตรียมถังนะครับ ถัง canister ที่ใช้งานแล้วนะครับผม แล้วก็ ให้ทุกคนเปิดตู้นะครับ เราจะใช้ตู้นี้ในการล้างถัง canister นะครับ ให้นำถัง canister นะครับ เข้ามาต่อกับท่อแก๊สนะครับที่อยู่ภายในตู้นะครับ โดยถัง canister นะครับ ปลายท่อนี้จะมีหัวน็อตนะครับ ไว้ล็อกกับปลายท่อแก๊สนะครับ ซึ่งปลายท่อแก๊สเนี่ยจะมีเกลียวอยู่นะครับ ให้ทุกคนนำถังนะครับ ต่อเข้ากับท่อแก๊สที่อยู่ในตู้นะครับ แล้วก็ทำการล็อกนะครับ ใช้ประแจนะครับ ใช้ประแจล็อกให้พอตึงมือนะครับผมเสร็จแล้วก็นำใบต่อไปครับ เข้าต่อเช่นเดิมครับผมนำปลายท่อต่อเข้ากับท่อแก๊สแล้วก็ขันน็อตให้พอตึงมือ ทำอย่างนี้นะครับจนครบทุกใบเลยนะครับ ให้ทุกคนเปิดวาล์วแก๊สนะครับ ทั้ง3วาล์วเลย จากนั้นเปิดวาล์วถัง canister ครับ ปิดตู้ครับ หลังจากปิดตู้เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเปิดตู้ให้ทำงานนะครับ โดยตู้นี้ก็จะทำอุณหภูมิขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงอุณหภูมิสูงสุดของตู้ก็คือตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 100 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสำหรับการล้างถัง canister นะครับ จะอยู่ที่ 90-100 องศาเซลเซียสนะครับผม ระหว่างนี้นะครับ เราก็รอให้ตู้ทำอุณหภูมิไปจนถึง 100 องศาเซลเซียสก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการล้างถังกันอีกทีนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เรารอให้ตู้ของเรานะครับทำอุณหภูมิให้ได้ 90-100 องศาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเริ่ม วิธีการล้างถัง canister นะครับ โดยการใช้เครื่องตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับ ให้ทุกคนเปิดปั๊มนะครับ ปั๊มจะอยู่ข้างล่างตู้นะครับ ตัวสีแดงๆให้ทุกคนเปิดปั๊มก่อนนะครับ หลังจากทุกคนเปิดปั๊มแล้วนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นปุ่มทั้งหมดอยู่ 4 ปุ่มนะครับ แต่เราจะใช้แค่ 2 ปุ่มนี้นะครับ คือปุ่มแรกที่เราจะใช้คือปุ่ม pump down นะครับ แล้วก็ปุ่มที่ 2 คือปุ่ม Nitrogen Purge นะครับ อันดับแรกครับให้ทุกคนกดปุ่ม pump down นะครับ กดลงไป 1 ครั้งนะครับ ที่หน้าจอตรงนี้นะครับ จะแสดงคำว่า pumping down นะครับ 100 นะครับ แสดงว่าตอนนี้นะครับ เครื่องกำลังดูดอากาศที่อยู่ภายในถัง canister ออกอยู่นะครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ หลังจากที่ครบ 1 นาทีแล้วนะครับ เราจะทำการ purge ไนโตรเจนเข้าไปในถัง canister นะครับ โดยใช้ปุ่มคำสั่งไนโตรเจน purge นะครับ ให้ทุกคนกดปุ่มไนโตรเจน purge ครับ ที่หน้าจอของเครื่องนะครับ จะแสดง N2 Purging นะครับ 010 นะครับผม ตอนนี้นะครับเครื่อง ก็กำลังเติมไนโตรเจนลงไปในถัง canister นะครับ เพื่อที่จะไปทำให้สารตัวอย่างของเรามีความเจือจางลงนะครับผม และขั้นตอนนี้นะครับก็ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เรา ทำการเติมไนโตรเจนลงไปในถัง canister ครบ 1 นาทีแล้วนะครับ เราจะใช้คำสั่งเดิมนะครับ ก็คือ pump down นะครับ กดลงไปเลยครับ หน้าจอก็จะแสดงผลเหมือนเดิมนะครับ pumping down 100 นะครับ และตอนนี้ครับเครื่องก็กำลังดูดอากาศนะครับ ที่อยู่ภายในถัง canister พร้อมกับไนโตรเจนที่เราเติมลงไปเมื่อสักครู่นี้ออกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีเหมือนกันนะครับ หลังจากครบ 1 นาทีแล้วนะครับ เราจะ เติมไนโตรเจนลงไปใหม่นะครับ โดยใช้ปุ่มคำสั่งไนโตรเจน purge นะครับ เราจะทำย้ำๆแบบนี้นะครับ สักประมาณ 4-5 รอบนะครับ ก็คือ ครั้งแรกนะครับ เรากดปุ่ม pump down นะครับ ครบ 1 นาที เราเปลี่ยนคำสั่งเป็นไนโตรเจน purge นะครับ ครบ 1 นาทีก็เราก็ pump down อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ไนโตรเจน purge นะครับ แล้วก็ pump down เราจะทำสลับกันไปแบบนี้ สักประมาณ 4-5 รอบนะครับผมเพื่อเป็นการล้างถัง canister นะครับดูดอากาศออกเติมไนโตรเจนเข้าไปเจือจางสารตัวอย่างที่อยู่ภายในถัง canister นะครับแล้วก็ดูดออกแล้วก็เติมไนโตรเจนเข้าไปทำแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆนะครับผมและรอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายคือให้ทุกคนกดปุ่มปั๊มดาวนะครับ ทิ้งไว้ 1-2 นาทีนะครับเพื่อที่จะให้เครื่องนะครับดูดอากาศที่อยู่ภายในถัง canister นะครับไม่ว่าจะเป็นสารตัวอย่าง ที่ยังหลงเหลืออยู่นะและไนโตรเจนที่เราเติมเข้าไปใหม่นะครับ ให้เครื่องดูดออกจากถังให้หมดนะครับ พอครบเวลาประมาณ 1-2 นาทีแล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำการปิดเครื่องและนำถัง canister ออกจากตู้นะครับ โอเคครับหลังจากที่เราทำการ ดูดอากาศออกจากถัง canister นะครับแล้วก็ เติมไนโตรเจนลงไปในถังแล้วก็ดูดออก เป็นจำนวนประมาณ 4-5 รอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำการปิดระบบการล้างถังของเรานะครับแล้วก็นำถังออกมาข้อควรระวังตรงนี้นะครับอุณหภูมิภายในตู้เนี่ย100 องศาเซลเซียสนะครับ ควรที่จะใส่ถุงมือก่อนที่จะเปิดตู้ทุกครั้งนะครับผม เปิดตู้นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับว่า เข็มที่อยู่หน้าถังของเราลงมาที่ -30 psi ทุกถังแล้วนะครับแสดงว่าอากาศออกไปจากถังหมดแล้วนะครับ ให้ทุกคนปิดวาล์วถังแต่ละใบก่อนนะครับ จากนั้นปิดวาล์ว ของท่อแก๊สนะครับ และให้นำประแจนะครับ ไขน็อตออกนะครับผม หมุนน็อตออกจากท่อแก๊สนะครับเพื่อที่จะนำถัง canister ออกมาไว้ข้างนอก จากนั้นเราก็นำถังที่ล้างเสร็จแล้วนะครับออกมา พักไว้ให้ถังอยู่ในอุณหภูมิห้อง แล้วก็ปิดตู้นะครับปิดเครื่องล้างนะครับแล้วก็ปิดปั๊มด้านล่างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ทุกคนได้ชมคลิปวิดีโอการล้างถัง canister จบลงไปแล้ว ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ หรือมีข้อมูลใด ๆ เพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม และหลังจากที่ทุกคนล้างถัง canister เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนต้องนำถัง canister ที่ล้างเสร็จแล้วนะครับ มาตรวจเช็คการปนเปื้อนของถังก่อนนะครับ โดยมีวิธีการก็คือให้ทุกคนเติมไนโตรเจนนะครับ ลงไปในถัง canister นะครับ และนำมาฉีดเข้าเครื่อง GCMS นะครับ เพื่อที่จะดู peak ที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าฉีดเข้าไปแล้วนะครับ มี peak เกิดขึ้นแสดงว่าเรายังล้างถังไม่สะอาดนะครับ ให้เรานำถังกลับไปล้างใหม่นะครับ แต่ถ้าไม่มี peak ใด ๆ เกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าถัง canister ของเราสะอาดแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ดูดอากาศนะครับ หรือแก๊สไนโตรเจนนะครับ ที่ทุกคนเติมเข้าไปในถังนะครับ ออกจากถัง canister อีกครั้งนะครับ แล้วก็เตรียมถัง canister ใบนั้นนะครับ สามารถที่จะเตรียมไปเก็บตัวอย่างใหม่ได้เลยนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ